ขออนุญาตนะครับดูตัวบาซ่าหน่อยแล้วกันนะสำหรับไหนอันนี้ ถ้าตรงนี้ก็จะมีแค่เมสซี่นะ FP 29 stat 114 นะครับ skill ยิงมี ครบเลยมั้งเนี่ยขาดแค่ยิงลูกชิปใช่ไหม ส่งไกลแม่นยำด้วยนะมี swerve ด้วยนะ เป็น playmaker มี technical dribbler นะครับ โอ้โหยิงไกล119ยิงโค้งละ20ส่งสั้นส่งไกลนี่คือมาเต็มนะครับยิงจุดโทษโอ้เปิดบอล ได้เรื่องทุกอย่างเลี้ยงบอล122คุมบอล114นะครับสมดุล120นะครับแต่ไม่แข็งนะตามสไตล์เขานะครับโอ้โหแล้วโมเดลนี้ครับสูง169หนัก67ผอมพิเศษ ซ้าย5ขวา4โมเดลน่าจะเดียวกันกับ Best of World Cup ครับเน้นแบบว่ายิงโกงๆเลี้ยงพลิ้วๆนะครับ เสียดายไม่มีเลี้ยงบอลเร็วนะจริงๆน่าจะมีเลี้ยงบอลเร็วไหมเขาบ้างนะครับจะได้ดูแบบโกงกว่านี้มาดูโนมินีครับเลวานดอฟสกี้111นะครับผม ช้าเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แต่จบสกอร์คมมากดูพลังการยิงมาเต็มนะครับยิงไกลเนี่ยใช้ได้เลยยิงโค้งดีด้วยโอ้โหน่าใช้กว่า 21U อ่ะ สมดุล115คล่องตัวจะไม่คล่องมากครับ103นะครับโหม่งบอล112นะแข็ง109กระโดด107ควบคุมอารมณ์115ถ้าเกิดว่าบวก5เนี่ย โอ้โหตั้งแต่117เลยอะบวก5ถ้าเกิดว่าเป็นบวก5 full team วิ่ง119นะครับโอ้โหไม่แตะ120ไว้แต่จบสกอร์133ยิงตำแหน่งดีมาก130นะครับแล้วดูพลังการยิงเพิ่มขึ้นมาเพียบเลยครับมันก็น่าเล่นเอาเรื่องอยู่อ่ะ ในมากิสมันนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะแต่กิสมันนี่ได้ขวา4อันนี้อาจจะน่าเล่นตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งก็เล่นแบบคล้ายๆเมสซี่ครับปีกขวากลางรุกปีกซ้ายก็ได้มั้งเนี่ยมันมีเปิดบอลด้วยปีนี้ส่วนเนมาก็ เน้นกลางรุกนะครับปีนี้ผมว่านะ <laughs> มันไม่มีเลี้ยงบอลเร็วอ่ะโอ้ตีบวก5ก็น่าจะใช้งบเยอะครับ stat 115เลยอะ เดมเบเล่กุนเด้นะครับผมนี่เดมเบเล่ปีนี้ก็เด่นเรื่องการเปิดบอลนะ speed ต้นความเร็วก็ยังดีอยู่ คล่องตัวอยู่นะครับเลี้ยงบอลอะไรเงี้ย แล้วดูครับนิสัย โยนบอลจากด้านข้างนะครับ มี skill เลี้ยงครบไม่มี skill ยิงเลยเน้นสร้างสรรค์เกมนะครับส่วนกุนเด้ก็น่าจะยังไม่เก่งมากอะถ้าใช้ก็แนะนำบวก6สำหรับกุนเด้นะ บวก6ตอนนี้ก็ยังไม่มีขายเลยเหรอ อ๋อนี่ไงมีขายไปแล้ว7ครั้งส่วนเปลดี้ก็มี swerve ครับมีส่งบอลไกลแม่นยำครับเป็น playmaker แล้วก็เลี้ยงบอลหนี 1-1 ได้นะครับแต่ว่าเรื่องการยิงก็ยังคง แย่อยู่นะดูพลังการยิง โอ้โห บวก5 full team นี่คือแบบไม่ดีเท่าไหร่ตอนนี้ทีมผมก็ จัด MSN นะได้น่าจะทุกตำแหน่งแล้วตอนนี้นะครับนี่ฮะ โบนัส full team นะครับ 2014 ถึง 2015 นะชุด triple champ ครบแล้วนะครับขาดอินเนสต้ามั้งที่มันมีแต่ปีเก่าๆนะมันไม่น่าเล่นนะครับไม่รู้ว่าจะได้รีวิวตอนไหนนะหรืออาจจะเป็น live stream เล่นกันนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขอไปเปิดกิจกรรมใหม่ก่อนเพราะว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยมันมาแล้วนะฮะสำหรับ 23TY นี่ครับ Welcome 23TY เอ้ยมันมีอะไรด้วยเนี่ย Lucky Wheel นะฮะ Lucky Wheel นะครับผมกิจกรรมนี้ยังไงเล่น1ครั้ง เอาผมมี1เหรียญนะครับ ได้จากการ login แล้วก็เล่น rank นะ อย่างละเหรียญถ้าเกิดว่ามี SVP ก็ได้เหรียญเพิ่มเนี่ยอุ้ย 500M ครับพอเราหมุนได้แล้วมันก็ไม่ได้หายไปนะน่าจะเล่นได้เรื่อยๆมั้งเนี่ยเหรียญเขียวๆเนี่ยได้จากการเล่น ranking PC 1 นัดต่อวันนะครับแล้วก็สมาชิกที่มี SVP ได้เพิ่มอีก1เหรียญนะเล่นอีเวนต์3ครั้งติดต่อกัน ได้โค้ดนะอันนี้ก็สำหรับสายฟรีก็ถือว่าสำคัญนะโค้ดบางคนไม่ได้เติมไง หาโค้ดยากนะครับก็สำหรับสายฟรีไม่ควรพลาดนะตรงนี้แล้วก็มี อะไรวะเนี่ย checkpoint ฟีฟ่า4 checkpoint season 2อันนี้มันเคยมีมาแล้วครั้งหนึ่งสายฟรีไม่ควรพลาดเล่น rank 1-1ได้รับ20ดาว 2-2ได้15 ranking โวต้านะครับได้10ดาวแล้วก็ Manager Mode เนี่ยได้4ดาวนะโอ้ได้น้อยหน่อยเนาะมันไม่ได้เล่นเองเนาะสำหรับสายฟรีนะครับ เล่นสะสมดาวนะเอามาแลกของตรงนี้นะครับโอ้โหมีการ์ดไอคอนด้วยเนี่ยรางวัลสุดท้ายเลย 2,000 ดาวนะครับใครที่แบบว่าสายดองสายอยากได้ไอคอนตรงนี้เลยหรือว่าจะลุ้นบวก8ตรงนี้อันนี้ก็น่าเล่นน่าสนใจครับสำหรับสายฟรีหรือว่าคนที่เล่นบ่อยๆนะครับก็พยายามมาเล่นบ่อยๆแล้วกันนะครับ100 ดาวนะต่อวันนะครับผมหรือว่ามาหมุนตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็มีให้หมุนเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าตรงนี้น่าจะเกลือว่ะ แต่ว่ากิจกรรมที่เราจะเล่นในวันนี้เนี่ยมันคือนี่ครับ Welcome 23TOTY นี่ มาพร้อมกับธีมแบบว่าตรุษจีนนะคัดนักเตะ50ชื่อนะครับบวก8พร้อมกับเงิน 5,500 ล้านนะครับตัวนี้ทีเด็ดเลย เบนเซม่าเก่งมากนะครับปีนี้เนี่ยแพงด้วยมั้งรู้สึกน่าจะแพงสุดเลยหรือเปล่านะก็วันนี้เดี๋ยวขอจัดเต็มเหมือนเดิมแล้วก็สามารถใช้ Power Up ในการลุ้นนะครับที่จะได้ของคูณ2ได้นะครับแต่มันก็มีโอกาสล้มเหลวนะ เปิดงานด้วย200เหรียญเลยดีกว่านะครับผมไม่มีไอคอนเลยอ๋อมี109ครับ109ได้อยู่ไปครับ200เหรียญ10ตั๋ว108 1ใบครับโนมินี 2,003 ใบเนี่ยเงินมันเยอะกิจกรรมเนี้ยการ์ดเกลือนี่แบบได้มาน้อยอยู่90 11 12 13ใบเองอะต่อเนื่องเลยครับต่อเนื่อง มาบวก5ครับโอ้โหตั๋ว16ใบครับรอบนี้ถือว่าดีครับถือว่าดีครับต่อเนื่องครับต่อเนื่อง <laughs> ไปอย่างไว โอ้รอบนี้มา3ตั๋วว่ะ น้อยจริง13ตั๋วแสดงว่าเมื่อกี้เรา เกลือจัดนะ สุดท้ายครับ200ลุยครับ12ตั๋วไอคอน109อุ้ยได้ลุ้นอยู่ แล้วก็103บวก5การันตี2ใบนะครับ 1,000 เหรียญนะครับผมได้มา54 ตั๋วแดงครับตั๋วตรุษจีนนะครับ แล้วก็มาเริ่มเล่นตรงนี้ครับว่าเราจะเอาคูณ2หรือไม่คูณ2นะแต่ว่าอย่างเรานี่มันโลภมากกันอยู่แล้วครับใบนี้ไปก่อนเลยครับลุ้นบวก8กันครับ เปิดมามีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะ เฮ้ย คูณ2ครับแบบนี้โอ้โหโคตรคุ้มอะครับน้องๆไปต่อเนื่องครับเอาใบนี้ก่อนเลยใบนี้ เงินล้วนเงินล้วนเงินล้วนชัวร์ป่ะถ้ามีเอฟเฟกต์นี้หมายถึงว่าเราคูณ2ชัวร์ใช่ไหม นี่ไงโหได้มา 10,000 M ครับเป็นไง เราเลือกเน้นเงินด้วยไงแล้วก็สลับมาตรงนี้ครับ นี่ครับ99ครับจัดมาครับคูณ2ตุจีน นี่ครับคูณ2รัวๆว่ะเฮ้ยมันชัวร์ปะเนี่ยมันได้ชัวร์เหรออ้าวไม่พอเลยครับตอนนี้ <laughs> ผมเหลือ12 ไม่พอแล้วเอาอันนี้แล้วกันนะครับเอาชัวร์แล้วกันนะครับ เรามาดูตังกันก่อนเลย เดี๋ยวตอนนี้ผมมี 54,000 เนาะอ๋อมันเปิดได้ทีละ150ชิ้นครับโอ้โหนี่ มันเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวสรุปทีเดียวเลยแล้วกันนะ ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ฟับ 95,000 179,000 ลบของเก่าไปประมาณ 50,000 กว่าก็ประมาณ 120,000 ได้นะสำหรับเงิน M เอาการ์ดแบบว่ากะโหลกกะลาก่อนเลย เปิดแบบเบิ่มๆไปก่อนล็อตหนึ่งนะครับ ไอ้พวกการ์ดแบบรวมปีเนี่ย นะระบบนี้ก็ทำมาเพื่อย่อยการ์ดแบบ เล็กๆน้อยๆนะที่แบบว่ามันไม่ค่อยได้ลุ้นนะครับผมแต่เปิดมาเนี่ยมันไม่ได้ลุ้นจริงๆนะอู้จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ตั้งแต่110แต่ว่า 6,000 ว่ะมูเซล่า 3,000 กาลินชา 3,000 โอ้นี่ไงได้เลาตาโรมาติเนสครับ อย่าบอกนะว่ามีตัวเดียวอ่ะเอ้ยมีเดมเบเล่ว่ะ มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม มีโอตาเมนดี้กองหลังแชมป์โลกมีจาฟิลิกครับอัมลาบัต อุ้ยก็ถือว่ามีตัวให้ลองเล่น พอสมควรแล้วครับเชสนี่กินน้ำฟิมปอง มูฮานี่กองหน้าฝรั่งเศสโอ้ต่อไปมาที่ ไอคอนกันก่อนเลยแล้วกันการ์ดออครับ ขอเป็นเปเล่แล้วกันนะปีนี้ patch นี้เนี่ย โอ้ ฮาจี้ก็มา 2,000 เลยครับผมสารพาจี้ เปเล่ตอนนี้แสนน่ะ เนี่ย แพงครับเปเล่เนี่ย107นะครับผมลุ้นไอคอนแล้วก็23 TY ครับตัวนี้ ไปครับ เปเล่อาจจะมาก็ได้ใครจะรู้107โอ้ TY N คุณคูครับผมโอ้โหไอคอนเต็มเลยว่ะ ลาตาโร่อีกใบเจ้าคันเซโลเนมาก็มา อุ้ยได้ลองเล่นนะเนี่ย2ตัวนี้ วิดิต 4,000 5,000 โหไม่มีตัวหมื่นเลย อีก10ใบ เปิดมาไม่มีไฟอีกแล้ว วิเลนโควิดซาวิกครับ ไอคอนที่ออกบ่อยเหมือนกันนะ แต่ออกตัวล่างๆทั้งนั้นเลย <laughs> ดาบ70 TY โนมินีครับ ลุ้นเป็นเลวานแล้วกันใบนี้ แพงสุด อุ้ย โอ้โห400ลุยกันครับ108ครับ ทีละชิ้นแล้วกัน108อาจจะใกล้เคียงเลวานมากขึ้น มีไฟมีพูนิดนึง มาเน่ครับผมโอ้โหร่างนี้ เก่งอยู่นะซาดิโอมาเน่ไปครับไปที่2มาเน่มาแล้วเลวานก็ต้องมาแล้วล่ะ ฟ้าบ โรดี้อีกแล้ว23 TOTY แล้วก็ TOTY โนมินีครับผสมกันนะใบนี้ ขอแบบเบิ่มเบิ่มฮาแลนด์เลวานหน่อยไว้โอ้โหจอดไวจัดกาเบรียลเจซุสโอ้โห ฮัลโหลโทรหาทางบ้านนะฮะ ขอมีแบบไฟพะเนียงอ่ะได้ไหมเปิดมาครับ ไม่มีไฟพะเนียง
Okay.
ชาบี้โอเค วันนี้เราได้มาจากการสุ่มกิจกรรมนะอยู่ๆก็มาเฉยเลยวุลลิตเปเล่จัดไป หวังสูงนิดนึง โอ้ปีโล เมสซี่แล้วกันตัวเดียวเลยนะตัวเดียวจริงๆขอร้องเลยนะครับ ขอเป็นเมสซี่ผมเถอะ กาลีน่า จัดมา มีไฟว่ะเฮ้ยโอ้อังกฤษจูดเบล ยังไงเท่าไหร่ตัวนี้ 24,000 ครับ จูดเบลลิงแฮมครับ ตั้งแต่111มันก็ หน้าเหมือนแล้วนะตอนนี้ใช่ไหมหน้าเหมือนแล้ว แต่คือเราไปดูค่าพลังมาแล้วไง <laughs> มันยังดูแบบว่าไม่เก่งมากอ่ะ มันต้องบวก5 full team ถึงจะแบบ ดูเฟี้ยวนะ ผมว่าเปิดแบบใหม่ไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่า นะ3ใบเนี้ยผมจะแบบเปิดทีเดียวเลยดีกว่า ผมอยากรู้เหมือนกันว่า rate มันเป็นประมาณไหนนะครับ7ใบรวดจัดไปครับผม ไม่ต้องเปลืองเวลา จัดมาเฮ้ยเห็นพื้นหลังแล้วเมื่อกี้เป็น UCL แต่มีไฟ โอ้โกเมนดี้เหรอ อย่าบอกนะว่าแพงสุดเมนดี้อ่ะ 70,000 ที่เหลือล่ะ ฟับโอ้โอ้ โอ้ <laughs> ไม่ถึงแสน ไม่ถึงแสนสักตัว โอ้เทนเนี่ยเสียดายว่ะ ถ้ามาบุก8นะกูรวยตัวเนี้ย บวก8 300,000น่ะโอ้โห เฉียดไปนิดเดียว ตรงนี้ขายได้ไหม โอ้โหตรงนี้มีคนขายอยู่ จุกๆว่ะ ดับ50ครับ E21 ลุ้นเป็นธงฝรั่งเศสจบเลยนะฮะหรือว่าโปรตุเกสก็ ไม่เกี่ยงนะครับ อิตาลีก็ได้มา จัดไป E21 ใบสุดท้าย จะรวยหรือเจ๊งก็ใบนี้แล้วล่ะครับไฟมา จะ โอ้กองหน้า119มันก็แพงอยู่นะ แต่มัน <laughs> ขายออกหรือเปล่าตัวเนี้ยแพทริกชิกปะ โอ้โหวิ่ง119เลยอะขอดูนิดนึงตอนนี้ค้างตลาดอยู่ขายต่ำด้วย <laughs> โอ้โห สูง186ครับแต่วิ่งเร็วจัดเลยนะ อยู่ทีมอะไรวะเนี่ย เลเวอร์คูเซ่นโรม่าโอ้ไม่สนใจย้ายมาบาซ่านะครับตัวนี้ stat 119เลยไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าแต่ skill ยิงครบมีเลี้ยงบอลด้วย อยู่ตำแหน่ง126นะครับผมไม่รู้เล่นจริงเป็นไง เดี๋ยวไปลองเล่นดูครับนะ ก็สรุปนะครับเงิน M ประมาณ 150,000 เอ้ย 120,000นักเตะก็ประมาณนี้ครับไปเจ๊งตรงการ์ด6-8เนี่ย ได้แค่เมนดี้ครับที่ดูดีสุดแล้วนะครับ นอกนั้นก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีมาก ตีบวกท้ายคลิปกันสักนิดหนึ่งนะ กับการอัปเกรดดานี่อาเวสนะก่อนที่จะไปลองเล่นกันนะครับขอซัดตัวนี้หน่อยนะครับตัวนี้รักมากนะแต่ล่าสุดนี้มีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บวก6ติด113จัดไป ดานี่อาเวส Limited Edition โอ้ โหเฮีย โอ้เหลือบวก2เน้นๆหน่อยนะ จุดเบล ใส่เบอร์22ด้วยครับ ฝาก โรดี้ ชิกมาซัดขวาโดนปัดได้เนม่า ล้ำหน้าครับผมโห โรดี้ ฝากเนม่า เนม่าก็ไม่ใช่เนม่าใหม่ด้วยนะเนม่าเก่า จูดเบล ดึงกลับมาเฮ้ย และเรียบร้อยครับเท้าซ้ายในกรอบครับชิก โอ้ยิงได้ค่อนข้างโอเคแล้วล่ะนะต่างจากลูกแรกที่เขาง้าง ลิคุยซาวิก เดมเบเล่ร่างใหม่ จูดเบล ให้เดมมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยโอ้โหยังครับ เดมเบเล่ เรา ดีมา เช็ค มาเดมเปิดมาให้กับจูดเบล โอ้สิทธิ์เก่าดอร์ทมุนด์ครับ เดมเบเล่ครับจ่ายให้จูดเบลครับ ซาดิโอมาเน่ ปั่นเลยครับโอ้โห แทงหลุดเลยครับจังหวะนี้ นี่ไง ไม่ได้เหรอโอ้โหถามจริง โอ้โหเลียดว่ะ สวย เอ้า เหมือนจะรอดแล้วนะ <laughs> ทำไมมันไม่รอดวะ เข้าทางเกินไปเปล่า เอาได้อยู่ เอา โรดี้ได้เดมได้ ได้ ได้โอ้โหเดมเบเล่ แค่บวกหนึ่งเท่านั้นนะครับน้องๆดูมันยิงดิ โรดี้ ได้โอ้โห ยังบอลอย่างเทพ น่าเล่นสุดๆ ไป ซาดิโอมาเนะ โอ้ย เอาฟาว ขอตีหนักๆหน่อยวะ ยุดเบลได้ไหม ขอสูตรขอสูตร ขอสูตรหน่อย ชิก ชิกหาย สวย สวนไป มาแล้วชิก ชิกสายคมคมครับ จังหวะสวนกลับครับหลังก็โล่งเลย <laughs> ฝากก่อน ตามช่องไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ มีเนม่าครับคัตแบ็กมา ควายโชว์หนึ่งทีนี่ไง เปิดโอ้ยเฮียเอา ไอ้เฮียมันพิมพ์ด่าผม ไม่เฮียจริง ไอ้เฮียรายงานครับ ไป report ระงับผู้เล่นอื่นแจ้งระงับผู้เล่นอื่นที่มีการทำผิดต่างๆนี่ไอ้สัตว์มันอะ กูถามจริง report ไม่ได้เหรอ เพียงปัญหาการระงับ ผู้เล่นอื่นที่มีการกระทำผิดต่างๆอย่าบอกนะทุกช่องทางอ่ะ เอ้า โปรโมชั่นของเกมมึงก็เป็นเหรอ กาลิน่าเว็บคุณเป็นไรเนี่ย โอ้ แก้ไขด่วนๆเลยอ๋อโชคดีไปนะมึง เว็บล่มวันนี้ ไม่งั้นมึงโดนกู report แน่